โย และนี่คือการรีวิว Skyloong รอบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด อายอก วันนี้ Skyloong ค่ะเขามีโฉมใหม่ออกมาอีกแล้วทุกคน รอบนี้เป็นคิวของน้อง จี เค หกแปด เค กับ จี เค เก้าหก เค โดยในรุ่นนี้มีความพิเศษที่ knob พร้อมกับ keycap โหมดไฟต่างๆ เจ๋งๆ ที่สำคัญมาในงบ สองพันห้าร้อย จะคุ้มค่าแค่ไหนเมื่อเทียบกับหลายๆตัวในตลาดไปรับชมรีวิวกันเลยค่ะ ในการแกะกล่องครั้งนี้นะคะเฟซก็จะเลือกแกะเป็นตัว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ แต่ว่ากล่องตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่เนี่ยจะมีของด้านในค่อนข้างจะใกล้เคียงกันค่ะ โดยของที่ให้มาจะมีใบคู่มือการใช้งานบอกฟังก์ชันอะไรต่างๆ ตัวคีย์บอร์ดก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ก็ต้องมีอยู่แล้วอะเนาะ สำหรับของแถมต่างๆ ก็มีมาให้ในกล่องเช่นเดียวกัน สามารถเปิดตรงนี้ได้เลย โดยจะมีสวิตช์สำรองมาให้สองตัวค่ะ และแน่นอนว่าต้องให้มาแน่ๆกับที่ดึงสวิตช์และ keycap แบบ ทู in วัน keycap เสริมทั้งหมด สาม อันเพื่อจะใช้งานกับ Split Space Bar รวมไปถึงว่าแผง Split Space Bar เนี่ยก็มีมาให้ด้วยนะคะ สำหรับสายการเชื่อมต่อค่ะ ตัวนี้ก็มาเป็นแบบสายปกติ โดยเป็นหัว ยู เอส บี Type A to Type C รวมไปถึงว่าเขาทำการแยก dongle และก็ตัว ยู เอส บี Receive มาให้ในถุงแบบนี้ ใครที่ต้องการเอาไปเชื่อมต่อขยายสัญญาณเพิ่มก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ โอเค เรามาเริ่มทีละไฮไลท์กันนะคะ ไฮไลท์แรกที่เฟซขอยกขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของราคาค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ตีกับแบรนด์คู่แข่งอื่นๆใน range ราคาเดียวกันได้ดีมากๆ โดย Skyloong GK68K นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หากเราเลือกเป็น keycap พุดดิ้งค่ะ ก็จะบวกเพิ่มมา สองร้อย บาท อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เออ เฟซมองว่าเนี่ยแค่เนี้ยก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ มีการเพิ่มราคาขึ้นมานิดหน่อย โดยเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Gaming Planet ทุกคน เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ มีหลากหลายช่องทางมากๆ โดยในงบประมาณที่เฟซบอกไป คุณจะได้ทั้ง keycap ที่ตกแต่งแล้วสามารถใช้งานไร้สายได้ รวมไปถึงว่ายังรองรับ Split Space Bar เอ่ย โหมดไฟที่มีความหลากหลายนะคะ อันนี้ก็เลยมองว่าค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆค่ะ ใครกำลังเลือก Mechanical Keyboard ไปใช้งานดีๆสักตัวหนึ่ง แต่จะดีมากน้อยแค่ไหนปะเดี๋ยวเราพาไปเจาะลึกในแต่ละส่วนกัน ตอนนี้ที่มีการวางจำหน่ายในไทยนะคะ ที่เข้ามาเป็นตระกูล K อันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองรุ่นก็คือ จี เค หกแปด แล้วก็ จี เค เก้าหก ถ้าถามว่าต่างจากตัวปกติยังไงบ้าง ก็คือในสองรุ่นนี้เนี่ยจะมีการเพิ่ม knob มาให้ตรงบริเวณมุมด้านขวา หากใครรู้สึกว่า knob หนึ่งอันยังเฟี้ยวไม่พอ ทางร้าน Gaming Planet ค่ะก็มีการวางจำหน่ายตัว knob ให้เพิ่ม เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอามาใส่แทนปุ่มอื่นๆเข้าไปได้อีก แล้วก็เข้าไป set macro ในโปรแกรมของเขาได้ ยิ่งมี knob เยอะก็ยิ่งเหมือนมีปุ่มเยอะเข้าไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง main function หลักของทาง Skyloong เขาเลยค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของสี keycap ค่ะ ที่ดูหน้าตาแบบแปลกใหม่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสไตล์เรโทร สไตล์แบบพุดดิ้ง อันนี้คุ้มมากเลยนะ spoil กันไว้ก่อนเลย หรือใครจะชอบสไตล์แบบ clean clean minimal ก็มีให้เลือกอีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวัสดุตัวเคสของทั้งสองรุ่นนี้นะคะเขาก็จะเป็นวัสดุพลาสติกอยู่ค่ะทำการขึ้นรูปเป็นแบบชิ้นเดียวกันทั้งหมดเลย เฟซว่าหลังๆมาเนี้ย Skyloong ค่อนข้างจะใส่ใจรายละเอียดงานมากขึ้นนะ เพราะว่าพลาสติกมันไม่ได้ดูแบบเฮ้ยทำไปส่งๆ เริ่มมีการตัดขอบมุมมาบ้างแล้วนะคะ มีการเล่นส่วนเว้าส่วนโค้งสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อทาง Skyloong เขาดีไซน์มาอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายสุด โดยจะเป็นพอร์ต Type C และถ้าถามว่าความแตกต่างด้านเคสของ สอง รุ่นนี้มีความต่างตรงไหนอีก ก็คือในรุ่น จี เค หกแปด เค เนี่ยด้านหลังเขาจะไม่มีการปรับระดับเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าในรุ่น จี เค เก้าหก สามารถปรับเพิ่มได้ ถ้าถามว่าข้อสังเกตในการดีไซน์ส่วนตัวเฟสไม่ชอบอะไรนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยไม่มีที่เก็บ ยู เอส บี Receipt มาให้ เฟสว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะ ถ้าเกิดเราทำ ยู เอส บี หายเนี่ยก็คงจะเสียใจแย่ มาใน section ของการเชื่อมต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้คีย์บอร์ด Mechanical ตัวนี้เนี่ยน่าใช้มากๆ คือเขาสามารถใช้ไร้สายได้ สาม โหมด แต่ว่าตรงตัวเคสไม่มีสวิตช์ใดๆ เพราะเขาออกแบบมาให้กดที่ปุ่มตรงตัวคีย์บอร์ดได้เลย โดยการกดปุ่มฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ปุ่ม Tab แค่นี้ก็จะเป็นการ on คีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้ว แรกๆอาจจะไม่ชิน แต่ว่าเอ้ยลองดูแล้วมันก็สะดวกดีนะ ในโหมดการเชื่อมต่อค่ะที่มีรองรับก็คือรองรับเสียบสาย Type C เนาะ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ที่เขาจะให้ ยู เอส บี Receipt มาแยกในกล่อง แล้วก็จะมีตัว Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ โดย Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้สูงสุด สอง เครื่องพร้อมกัน แต่สิ่งที่เฟสเนี่ยอยากให้ทุกคนโฟกัสในการรีวิวเกี่ยวกับการเชื่อมต่อใน section นี้นะก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ตัวเล็กเนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้น เฟสรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อย อย่างน้อยให้มันสัก สามพัน สองพันห้าร้อย ก็ยังดี แต่น่าแปลกใจตรงที่ว่าตัวใหญ่เนี่ยดันให้มาถึง สี่พัน มิลลิแอมป์เออ อันเนี้ยมันก็ยังดูแบบใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตที่เฟซลองไปสรุปมาให้ ส่วนเรื่องการใช้งานทั่วๆไปยังไม่เจอปัญหาอะไรเนาะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ปกติทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดใครซื้อไปลองใช้แล้วดียังไงก็ฝากมาแชร์กันด้วยนะคะ มาใน section ที่ ห้า กับ Keycap ในรุ่นนี้ทาง Skyloong ก็ทำเฟสอึ้งเอาเรื่องเพราะมาในงบราคาแค่ไม่เกิน สามพัน แล้วกัน ได้ keycap พุดดิ้งด้วย เออ อันนี้อยากจะแบบ present เลย แต่ว่าสีอื่นๆก็อาจจะน้อยใจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแบบสไตล์เรโทรหรือว่าเรียบๆแบบมินิมอลที่อันเนี้ยทาง Skyloong เองเขามีทำมานานแล้วประมาณหนึ่งเนาะที่อยากขายก็น่าจะเป็นตัวสีนีออนเนี่ยแหละ เพราะเขาอ่ะเป็น keycap พุดดิ้งด้านบนจะเป็น พี บี ที นะคะ ด้านล่างก็จะมีความใสไม่ได้เป็นสีทึบเหมือนข้างบน นอกจากที่คุณจะได้เป็น keycap พุดดิ้งแล้ว คุณยังได้ keycap ไล่สีอีกอ่ะ เออมองแบบด้านข้างก็สวยมองด้านหน้าก็สวย อันเนี้ยเชียร์มากๆนะคะ รวมไปถึงว่าทางร้าน Gaming Planet อ่ะมีการยิงเลเซอร์ฟอนต์ไทยให้ด้วยเผื่อใครแบบใช้อังกฤษล้วนไม่ได้ แต่อังกฤษล้วนก็มีให้เลือกอีกเช่นเดียวกัน รอบนี้ต้องขออวยทาง Skyloong จริงๆค่ะว่า keycap ทำออกมาได้ดีแล้วก็คุ้มราคามากๆ แล้วก็จะขอแก้ตัวในปุ่ม อี เอส ซี ด้วยนะคะ เหมือนทาง Skyloong เองเนี่ยตั้งใจออกแบบมาเพื่อจะให้การกดใช้งาน อี เอส ซี อ่ะไม่ได้มีความผิดพลาดหรือว่ากดไปโดน อย่างน้อยมือเราไปสัมผัสจะเห็นความเป็นขั้นๆ อันนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่ง นวัตกรรมที่เขาเลือกออกแบบแล้วก็ใส่มาให้ในตัวคีย์บอร์ดค่ะ ไม่ใช่ความผิดพลาดแต่อย่างใด ทั้งหมดมันดูลงตัวมากๆ แต่บางอย่างเราก็ต้องเสียสละมันไปค่ะ ในคีย์บอร์ด Mechanical สอง รุ่นนี้ จี เค หกแปด เค แล้วก็ จี เค เก้าหก เค เนี่ยเขาเลือกใช้เป็นสวิตช์ที่อาจจะดูธรรมดาไปสักหน่อย ก็คือแบบเป็น blue switch red switch brown switch ไม่ได้เป็นแบบพวก Glacier เหมือนในรุ่นอื่นๆ ซึ่งอันนี้เฟซก็พอเข้าใจได้นะคะ เพื่อจะได้ประหยัดต้นทุนการทำ Mechanical Keyboard ตัวนี้ขึ้นมา โดยแบรนด์สวิตช์ที่เขาเลือกใช้ค่ะจะเป็นของแบรนด์ Outemu ชื่อนี้อาจจะแบบเฮ้ยคิดลบไปแล้ว แต่ว่าถ้าพี่เฟซแกะมาดูเนี่ยเขามีการ lube สวิตช์มาให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ pre-lube บางๆ ทุกคนไม่ได้เยอะมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นในตัว Red Switch Brown Switch ก็ตาม หากใครต้องการที่เสียงดีขึ้น เราสามารถไป lube สวิตช์ถ้าถามว่าแต่ละ feel การกดแตกต่างกันยังไง นี่ The Face แปะลิงก์บทความไว้ให้นะคะ ลองเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ ส่วนใครที่เป็นมือโปรแล้วก็ลองไปฟัง Sound Test กันได้นะคะ Face มี test ไปให้ แล้วก็ในด้านของ Customize ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วต้องมีการรองรับมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Hot Swap การ mod โฟมอะไรต่างๆ คือโดยรวมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไป mod แต่งเพิ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสวิตช์เอ่ยอยากให้เสียงโฟมมันดูแน่นมากกว่านี้ก็สามารถถอดแล้วก็ใส่เข้าไปเพิ่มได้นะคะ แต่ด้วยของเดิมๆที่ให้มาจะเป็นแบบซิลิโคน mod มาแล้ว แล้วก็พ่วงไปกับโครงสร้างคีย์บอร์ดที่เขาภูมิใจนำเสนอมากๆ นั่นก็คือตัว Light Gasket มันอาจจะไม่ได้ gasket ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็พอช่วยเรื่องของเสียงได้บ้าง ส่วนการ mod อื่นๆ ในตัวกล่องเขาก็จะมีแถม Speed Space Bar มาให้ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถลองถอดเปลี่ยนได้ ถามว่า Speed Space Bar มันดียังไง ตัวปุ่มที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไป set macro หรือว่าตั้งปุ่มลัดให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของทุกคนเลย เขามีโปรแกรมรองรับด้วยเนาะ ก่อนที่จะไปชมโหมดไฟกัน ขอแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงคือเขาอ่ะมีโหมดไฟตามเสียงเพลงด้วย โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเซตในโปรแกรม คือมันฝังมากับตัวแบบ Memory Keyboard นี้เลย อันนี้ค่อนข้างจะว้าวมากๆ ใครที่เป็นสายแบบไฟแดนแดนไฟเทค นี่เลย โหมดนี้สุดมากๆ ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูโหมดไฟกันค่ะ ว่าถูกใจทุกคนไหมพร้อมกับ Sound Test ด้วย นี่ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดนะคะของ Skyloong GK68K แล้วก็ Skyloong GK96K ยังไงถ้าเกิดใครสนใจเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปรีวิววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผม